ตบปาก
ผู้ใด
จะมาหาว่าผู้ใหญ่จังไดผู้หญิงได้นี่ให้เกียรติผมข่อยแน่ให้เกียรตินี่
อันนี้ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงค่ะผู้หญิง
อุ้ยตายแล้วท่านผู้ชม
นี่แหละผู้หญิงยุคใหม่มีไข่ยืนเยี่ยว
อ่า
ผู้หญิงไม่มีกระเจียวยืนเยี่ยวไม่ได้นะเดี๋ยวนี้
ไป หาว่าไป
ว่าไปจิกลิกจอกหรอกค่อย
มาผู้ใด
ค่อยบ่ได้มาผู้เดียวได้ค่ะมากับน้อง
มากับน้องสาว
จ้า
แล้วไหนเลยน้อง
น้องสาวไม่แต่คนงามๆหนึ่งสองสามคนผุนมิแต่ผู้ดีๆจ้าสวย
ที่กำลังจะมานี่สวยหมดมีเราศพอยู่คนเดียว
ว้ายสวมจังใด อันนี้สวยสำคัญตัวนี้
อย่าลืมอย่าลืมกินดีไม่ชัยโทรไปสั่งได้ศูนย์ แปด หก เก้า เก้าแปด
จ้า
เจ็ด แปด เจ็ด แปด เอ
สวยสำคัญแต่อย่าว่าสันช้ำคุ้ยเท่านั้นล่ะ
อ ไอ้
มาไล่ละ มาไล่ออกมาหาเอื่อยในเร็วๆโอ๊ยตะเคเมโน
โอ้ยวันนี้ยังไม่มีใครมาเดินตลาดเลย
เป็นจังใดเดี๋ยวนี้มีหมองขายบ่เอี้ย
เอานี่เด้หมองขายกระเดยอยู่กับเฮียเพิ่นหนน่ะ
ไผ่นะไผ่นะไผ่นะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
น้องสาวไข่เฮีย
มาไล่จ้า
ต่างกันราวกับฟ้ากับเหว โน่นฟ้าอันนี้เหวพร้อมด้วยนรก
<laughs> ว่าไปทั่วทีทั่วเดียนว้าย
เขาก็บ้าเหรอเขาต้องตกใจเรา
นี่หยังเอี้ย
เอาว่าเม่นหยางดอก
โอ้ยมาไล่กระตกใจเบิด
ตื่นบักทัวมันหน่วยเง่าหน่วยไงฮะน่ะ
ขอก้มกราบดวงลำบวนเอกเสียนสี รัตนีหน่วยทั้งสองน้ำเพียนตอง
ผักจ้าผัก
ยามแฟนมองยามมีแรงประทับใจการแสดงจนฟ้าแจ้งจังขึ้นตา ฝากเสียงลำสลับยาวบอกเรื่องราวเงินหูศรัทธาอยู่ให้ครบคืน โสตแฟนนี่ลวงชื่นอย่ามีคืนค่าคม ขอให้สมอารมณ์หมายอย่ายังผู้ฟังบ้าน ไว้ถึงฉันมาไล่น้อย แสนอาภัพเป็นกำพ้อยขาดเสาคำพาโอด ความขาดเกินเกินมูขาดผู้ดูลำเยี่ยมแกมบ้านไปแค่ว่า โอกสันนวงกันมโนบันหวยหา หวังชะตาภาสินสิพัดดีไป ได้ สู่ต่อไป ใน วันหน้า หวังมานาสิน้ำบ้า มีแรงสบายลวง ได้สุขสันต์คือคุ้มควงที่เปลมปลีสวงห่าง หัวยิ้ม แน่นใส่กัน พี่น้องเอ๋
มาจ้ามาผักสดสดใหม่ๆเลยไข่
ใหญ่จ้า
จ้า
ไก่ก็ลูกเบลอเบลอ
เขามาเฝ้าขายผักขายมีได้ไปซื้อสูตรนักเรียนให้น้องเถอะใหญ่
เอาเดี๋ยวค่อยเลี่ยนถอขายผักขายมีให้มาได้ก่อนจะเพิ่มเคียว
มาน้องลามามาขายผักซอยใหญ่มา
มาเร็วมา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 วันนี้ผักสดใหม่ๆมาจากฟาร์มเลยมาจากไร่มาจากนาเพราะว่าของเขาดีใช้ไร่เทพนี่ไข่ไก่ก็ไก่
ผักเด้อจ้าผัก
ไข่ไก่ก็หน่วยใหญ่นะค
เลี้ยง อ่า
เอาผักบ่จ้า
ะ
อ่ะมามาเร็วเร็วเร็วอีหลาอีหลาอีหลามามาขยับมาแน่มามามา
จะมายางแลนจำจำแท้เห็นผู้สาวให้จังเนี่ย
บ่เรียนจำจำจังได
จะซื้ออีหยังล่ะ
ใจสิขาดเพราะเฮี้ยงเลยอยากเจอ
มีหลายอยู่
อ๋อ
ผู้สาว
จ้า
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวไปส่งถึงบ้านเลย
แหมมาไล่แหมล่ะ
โอ้ยอยากออกเฮียนออกสั้นบ่เดี๋ยวนี้
นะจ๊ะ อาจ้ะ เชิญเลยจ้ะเชิญเลยจ้ะอ่า
สุเมธ
มันเป็นจังซี่ล่ะ
เดี๋ยวเอาไปส่งให้ที่บ้านนะจ๊ะเชิญเลยจ้ะเป็นไงสวยไหมจ๊ะ
จ้าเอาบ่
จ้าเชิญเลยจ้ะแหมมีผีเสื้อที่แขน
โอ้ ผักงามเนาะพ่อใหญ่
เอามันจะป้องงามได้จังไหนล่ะก็ใช้ไหลเทปเนาะ
มันกะแมนนั่นแหละโอ้ยกะย้อนงามเนาะเอาไว้นี่ก่อนบ่ทันได้ซื้อดอก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นหยังอีก
ไอ้ที่เดินผ่านร้านผักฉันเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจจะมาชมผักหรอกฉันรู้
เศร้าเว้าเศร้าเว้าเนี่ยคนอยู่ข้างก็เจ้าสิฮู้จักเบิด
มองตาก็รู้ใจพอจับไรแล้วก็รู้กัน
ผักเด้อจ้าผัก
ผักเด้อจ้าผักเด้อบักทั่วฝักยาวบักงูเงี้ยวกะมี
เอาผักบ่จ้า เอาพี่สุเมธไปจังใดมาจังใดพี่
มาไล่น้องหลา
จ้าพี่
ผักนี่ได้ขายดีบ่น้อผักนี่น้อ
โอ้ยขายบ่ดีดอกบ่ได้ขายดีขายบักทั่วกับบักงูเงี้ยว
โอ้ย
ก็ยังว่าขายดีอยู่
โอ้ขาย
มันบ่ได้ความหมายว่าจังสั้นถ้าขายบ่ดีพี่จะมาขายซอยไหมล่ะ
สิขายผักซอยมา
มาขายซอยเดี๋ยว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 อีน้อยนี่เบิ่งดูแม่ป้าอดดันยางออกดูนี่ให้ยายยางออกดูนี่
อหย่างยัย
และ เอาบักทั่วเฮามันแตกแล้วตัวนี้
แตกแล้วนอกขายไปว่าหันแบ่งขายสันเดีย
ที่แบ่งขาย เดี๋ยวยายกลับไปเอาตอกก่อนเด้อ
ที่ไปเอาต่อ
เอาตอกมามัดไหมให้เดี๋ยวมันบ่งามมันหน่วยใหญ่
เอาวางสันติมาไล่สิขายผักผู้เดียวจังไหนพี่สุเมธมาเหรอ
อือ นางขายอยู่ดีละขายผู้เดียวก็ขายได้ดอกมาเร็วๆยางมา
อ่า
ผู้ใด
เร็ว
เดี๋ยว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 
ว่าผู้ใดว่า
ๆอีหยังล่ะพ่อลุง
พ่อใหญ่ตองอู
โอ้ยมาอึดแต่พ่อใหญ่กูมา ศูนย์ไทยน้อยเนี่ย
แหม เอาตัวรอดจะไปคนเดียวเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เอาจังไหน
อาจังใดพอพอกำนัน
ไม่ใช่พ่อกำนัน
ดี
ในฐานะ
ฐานะ
ฐานะเออ
ฐานะ
ใครจะไปอยู่เป็นก้างขวางคอกอขอคอ เอ บี ซี เอาจังสิเอาจังสิ
อาจังใดค่ะ
เอาจังใดคัน
เศร้าละ
ตาอาย
บักคำใหญ่
ครับผมหำบ่ปันไดดอก
เว้ย
อยู่กันและเฝ้าลานให้คอยแน่ แม่มึง ไปนู่น
ว่าจังไหนพ่อเมือง
หลังปากกก
ไปเร็ว
สิไปเมิดนี่บ่
เออไปไปไป
ๆละ ไปซอยใหญ่ถือเดเร็ว
เนาะ
หาหม่องลงได้ง่ายแต่แหม
ไป
ไปเอาตอกไปเอาตอก
ผู้ขายของ
เออ
ไปเอาตอก
อยู่น้ำกันก็ได้
อย่าตอกใหญ่เด้อ
เฮ็ดจังใดล่ะพี่สุเมธ มาไล่ก็ขายบ่เป็นได้บ่มีแนวมัดแหม่
มาไล่จ๋า
จ้าพี่สุเมธ
มาเมื่อนี้พี่ว่าจะมาขายผักซอย แต่ว่าพี่กับบริมาตั้งแต่ตัวเปล่าพี่มีความรักที่บริสุทธิ์ แล้วก็มีพวงมาลัยงามๆมาให้มาลัยพร้อมนี่ล่ะ
มามุกใดเนาะพี่สุเมธมาไล่งงไปเบิดแล้วเด้นี่สุเมอกับมาขายผักซอยมาไล่ซื่อๆมื้อนี้มีพวกมาไล่มานำมีหยังบ่สู่มาไล่ฟังบ่พี่
มาลัยน้องลา
จ้าพี่
ป่านนี้ยังบ่ทันได้มองหูอยู่ติว่าพี่ได้คิดจังใด
บ่ละเนาะ
พี่ พี่สุเมธคนนี้นี่ แอบรักน้องมาลัยมาตั้งแต่โดนนานแล้ว มาขายผักยามใดพี่ก็มาขายซอย มื้อนี้ก็ว่าสิมาขายซอยคือกันแต่ว่า มามื้อนี้อยากได้น้ำปากน้ำคำจากจากมาไล่นั่นจะคำหนึ่งสนอก
น้ำปากน้ำข้าวมีอย่างพี่
ก่อนสิเว้า ถืออันนี้ให้พี่เวียงแน่น้องหลา
มาไล่เดียวบ่
จ้า
ถ้าสันมาไล่รับใบเด้อพี่เด้อ
ลานางเอ้ย อันว่าความหักอาย มันหนักก่อผู้ผาเสียแนวมาซาให้เกิงกันบ่มีได้
บอกอีหลีบ่พี่
ว่าออกจากใจละเนาะ คำที่สัญญาไว้ใจของชายบ่เคยเปลี่ยนเฮียนกะนอนบ่ได้ใจชายเพ้อปวงหา
ปานนั่นน่ะ
ผักเด้อครับเด้ออย่าขายเบิดเบิดอย่ากลับบ้านแล้ว คันสิเปรียบใส่ฝ่า กะบ่เคิงกับความหักหนักพ่อปานหินผามาทับเทินเต้งไว้
มาไล่บ่เสือดอกพี ปากหวานเนาะ
สมหัวใจอยากมาซ่อนนอนน้ำแล้วคอยแต่ง ค่าดองแพงเว้าซอยอายผู้หมายซ่อน อย่าปล่อยวาง มาไล เอ่ย
บอกอยู่เดี๋ยวนี้สิมักให้ได้แม่นบ่
สิมักให้ได้ละเนาะผักเด้อครับผักเด้อผู้ใดอยากกินผักสดๆผักสวยๆจากสวนจ้า
ฟังคำของขาลมอาย แสนอยากอายคือว่าวสาย เพียงคำบ้านว่าจับไก่อยู่ในโลกอีน้องห้องอยากห้องว่าสบาย เว้าอีหลีบ่อาย
เว้าอีหลีล่ะเนาะ
อีหลีเด้
อีหลี
หรือหากว่าสิมาตัว คันบ่กลัวเมียเพอฉันเด้อบ่มียาน มีเมียเราบ่พี่
ไผว่ามีเมียจักเทียยังโสดยังซิ่งอยู่
ตอนไอคืนเมื่อบาน เอาจังสีเด้อพี่
เอาจังไหนน้องลามาไล่
ตอนไอคืนเมื่อบานเงินซันโบกพ่อแม่ ให้ใช้ห้าเท่าแก่มาจับไก่โลกน้อง สี่รออาย สี่รออายบ่ห่าง
อืม
ยดอกพี่เอ๋ย
มาไล่น้องหลา
จ้าพี่
แม่นเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีเว้าให้พี่ตายใจบ่น้องหลาพี่ถาคำนี้มาโดนแล้ว
มาไล่ก็อยู่โดนแล้วเนาะพี่เยตองอูนะก็เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในเฮือนของมาไล่ผู้เดียวน้องอีกสองคนก็บ่มีผู้เบิงผู้แง่งมาไล่ก็อยากได้คนมาเบิงซอยนี่ล่ะพี่
เอิมยืนอยู่ข้างๆนี่ละยืนอยู่ข้างๆนี่ละผู้สิดูแลมาไล่นั่นนะผู้สิดูแลมาไล่นั่นนะ
หืม
มาไล่จ๋า
ปากหวานเนาะมันหยัง
ถ้าสมมติว่าแสพี่เอาแม่มาขอจริงแล้วก็ พี่ขอคำหนึ่งจากปากได้บ่
คอหยังอ่ะ อย่าขอหลายเด้
เจ้าของหักเขาบ่
ถามอะไรยังสิเลยตีตื่นเต้นได้ดิ บ่เคยมีเด้ดิ
อืม
เดี๋ยวเด้อมาไล่ตั้งหลักก่อน
อย่าออกอย่าออกอาการปานนั้นให้ตลาดเพิ่นสิฮู้
บ่ ว่า
มาไล่
กลับมากละเนาะ
เอออยากได้ยินคำนี้แล้วมาโดนแล้วอยากได้ยินคำนี้แล้วมาโดนแล้ว
เป็นยังอ่ะพี่
หมดกัด
บ่
มาเลยจ๋า
จ้า
กับมันตกลงปลงใจแล้วขายผักเบิดกะตานี่พี่พี่ขออันนึงอันนอเนี่ยบ่ลา
ขอยังเนาะบัดนี้ ขอยังล่ะพี่
พี่ พี่
โอ้ยอย่าขอยังสั่นเด้อพี่มาลายาน
พี่ขอไปกินข้าวแรงน้ำจักขึ้นจักมือได้บ่ยามมือแรงนั่นล่ะ
ตาพี่จังสันก็ได้ถ้าสันขึ้นไปกินเขาวน้ำมาไล่ก่อนก็ได้ดอกพี่เนาะ
เอ๊ ไอ้ตองอูไปทางใดนอผักก็ยังบ่ทันได้ขายอยู่นี่คนตลาดไปทางไหนมื้อนี้มันเป็นวันหยังขายบ่เบิดกับบ่เปียงดอกเฮาเอานี่ล่ะเอาบักทั่วนี่ล่ะไปต้มซุปกินของเฮาพี่กินหยังก็ได้บักลา
อายลืมหยังไปโบ
เงื่อมหยัง
มาไล่ขออย่างหนึ่งในโบ
ขอ ขอหยัง
ขอให้หักมาไล่ ห้ามมีหญิงใดทั้งสิ้นแต่งงานก็ต้องแต่งกับมาไล่ห้ามแต่งกับผู้ใดทั้งสิ้นเด้อพี่
ให้มาไล่ไว้ใจโลด คู่คนนี้สัญญาโดยใจจริงว่า จะหักมาไล่เพียงคนเดียวจะแต่งงานกับมาไล่เพียงคนเดียวแล้วก็จะให้มาไล่นี่เป็นเมียใหญ่เพียงคนเดียวพี่ขอสาบานด้วยลูกคู่ บ้านป่า
คือติดอักอึกอักอึกอัก
มันเจอความรัก ครั้งแรกเนาะ
ปากหวานน้องกูไส้เอียงถ้าสั่นมาไล่ก็ดีใจแล้วล่ะจังใดมาไล่ก็สิเป็นเมียพี่ผู้เดียวถ้าสั่น
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
มาแรกนี่พี่ไปกินข้าวแรกน้ำมาไล่
จ้า
กาสีนอนน้ำมาไล่โบ
ไว้ ป่านนั้นแล้วขันบ่นอนพี่ก็จักที่ว่าจังไดล่ะอยากบริหารแอว
ปากหวานเนาะปากเสียปากเสียเนาะ
ติงเลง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 หอมมากกะเลงละเข้าแม่ใหญ่อ่อน
เอา มาพอดีบัดนี้ เอาเอ้ยตองอู
นี่อย่างยาย
อีหยังพากันเฮ็ดหยังนี่
ขายผักตัวเนาะ
เอาขายผักถึงตัวเนาะ
ขายผักหรือสุล่อสีกัน
เอา
โอ้ยใหญ่หน้าตายังหนูนี่บอก
อย่าสะเว้าไปทั่วทีบทั่วแดนหลายยันมาไล่เพิ่นเสียคนไปไปไกลมากข้าเจ้าสิฮู้
มาเป็นหยังดอกคันอันสีส่วนกันไปก็ส่วนใหญ่น้ำแน่
กะว่าอยู่นี่ละว่าสิปรึกษาเอื้อยอยู่นั่นละว่า
กะเฮียนเดียวกันเนาะเอีย
ว่าจังไดล่ะ
มื้อแรงนี่ ผมกับหมู่นี่
ยาย
ว่าสิไปกินข้าวแลงน้ำสนอกเอื้อย
ฝากท้องไว้น้ำเยอะใหญ่เด้อ
เพิ่นสิไปนอนน้ำเฮาเอีย
ฮะสิไปนอนน้ำเฮา
เพิ่น เมียน
ห่วยเฮียนแห่งหลังหน่อยสิไปนอนจังไดมาสิบ่ห่างบ่เพ่ตี
บ่บ่เป็นหยังครับพวกผมนอนอยู่ตารางก็ได้
นอนอยู่ตารางห่วยมาสิแม่นแนวตีผู้ชายนอนอยู่ตารางทีเนี่ย
เพราะแต่ว่าใช่ค่าเดียวกัน
อยู่ดีกินง่ายเอี้ย
อยู่ดีกินง่ายคือว่านั่นล่ะ
ก็มีแต่ผู้หญิงสัตัวนอนอยู่ตาราง <laughs> นี่เขินค่ะเขินแน่นอน
มุเจ้าก็ต้อง
หน้าแดงจึงครึ่งปันว่าบักฮุงห่อเล่น
ตกลงบ่นี่เอ้ยให้ผมไปน้ำ
อะตกลงกะตกลงไปโลดใหญ่บาบาดอกไปกินไปเที่ยวไปหา เบิ้งใหญ่สิต้มไก่สู้กิน
เออมีมีไข่
เออ
เป็นแต่ไปอยู่ได้ละหมูเนาะ
ต้มอยู่ติเอ้ย
เป็นตะไปตัวบ้านใหญ่บ่อืดแต่แนวสิกินผักกะมีบ่อืดแต่แนวสิแกงใส่ไก่กะมีหมูหมากะไก่หลายใหญ่เลี้ยงไว้เต็มเอเล่อยู่
นี่แหละเนาะเอ้ย
เบ้าแล้วก็หิวท้องห้องท้องห้อง
หิวแล้วเด้หิวแล้ว
ห่วย
อยากไปแล้วเอ้ย
ไปโลดไปโลดแต่ว่าไก่บ่ต้องโลกขนนั่นล่ะเนาะหมอนบ้านใหญ่มันบ่ดี
เอาบ่โลกคนเจ้าสิกินจังไดเดี๋ยวนี้เอ้ยตองงู
ฝากใส่โลด
มันสิกินได้บ่เลยเฮ้ยฝากขนใส่พร้อม
คือบ่ล่ะเฮาจะได้กินข้าวแรงบ่เฮา
ว่าไปตัวทีบเลยเอ้ยก็บ่เดี๋ยวผมสิลกเองดอก
ใหญ่
ลูกเอง
ครับ
เออโอเคเป็นเป็นพ่อขั้วให้ใหญ่เด้อล่ะเด้อ
ครับผม
<laughs> ไปลาไป
คณะหมอลำน้องฟ้า วาทศิลป์สร้างขึ้นมา หัวหน้าวงเอาใจใส่เห็นผลงานตั้งแต่กี่มาเดียวนี้ห่วงเสือวง เสือเคยดังโป่งโป่งครั้งก่อนบอกเคยดาว สร้างผลงานเวลาลามยังห่วงแฟนอยู่คือเขา เฮาเอาคืนมาบางมีผลงานอย่างสิซอย ขอพี่น้องแฟนๆอย่าป่าปล่อย น้องป่ายังรอรับสาย ไกลไกล อย่าสิลืม พี่น้องเอ๋ย
ซอยผักซอยดันในเด้อพี่น้องเด้อ
มาไปต่อเอียยมันสิคำ
ไปลาปะ
ไปเถอะไป
ขอวันเธอขมาทาน ผู้ติดตามผลงานเวลาหน่วงออกลงทรง เสียงดังผ่านดอกลำพวงแฟนแฟนพวงจำชื่อใด สาธาไทยมาซอยเชียร์ ขอขอบคุณผู้ก่อเกือเชียร์วงซอยกับของดัง บางแรงเชียร์จากแฟนแฟนทั่วแดนดินกวง หามันขวางคือกลางคันซุ้มแฟนอยาห่วงดัง แฟนผู้นางคอยฟังมา บรรดาแฟนมานั่งล้อมคอยฟังเรื่องเรื่องนิทาน ตั้งใจมาจากบ้านมาคอยเบิงหมอลำดัง รอคอยฟังเด้อแฟนจ๋าอย่าด่วนเมื่อดอกขึ้นบ้าน ฟังผลงานประสานอ่อนทั้งคำก่อนบ่ทันเคย อีกเสียงเพลงบ่คือคืน ในคืนนี้จะว่านางเอ๋ยนี่น้อง มือนี้พัชรีเป็นจังใดใจบ่ซื่นบ่บาน นับมือนับเว้นกันนั่งคิดหนักเงินสิใส่สิจ่ายกับบ่มี จักสิเฮ็ดจังใดทั้งยานคนหูกับพองกันมุ่นมั่งพอแม่หาไว้ให้พัชรีก็เล่นผ่านจนเบิดเว้ย เฮ็ดจังเอาคือเฮ็ดจังสั้น พัชรีอยากไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ขอขอเงิน
โอ้ยเย็บ เย็บบ่ได้ยิน บ่ได้ยิน
โอ้ย
พัชรี
จ้า
รู้บ่คะน้องขา คุณพี่สายสุนี่เนี่ยเบิดเงินกับพัชรีนะมาจากล้านเหรอคะ
จมหลด
จนสมือนี่เหลียเต้าหัวล้านแล้ว
ยาย ก็มีน้องผู้เดียวเจ้าก็สิเฮ็ดเพื่อน้องบ่ได้แน่บ่
อันน้องผู้เดียวนี่แล้วมันเชี่ยวกว่ามู
น้องยายเนาะ
บ่ลูกนอนหน้าจ้ะ
เนี่ยเขาอยากไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ใกล้ๆนี่แม่ใกล้ๆบ้านเฮานี่แม่
นั่น โอ้ยเจ้าเงินใส่ไปเที่ยวละจ้ะ
หาให้น้องแน่
คันว่าเรียงเงินมานะคะคุณพี่ปวดหัว
ปวดหัว
เอาผัวคือสีไม่แห้งกว่านี้อยู่ดอก
หูตันโดนแล้ว
เอาผัว ผู้ใดสิมาเอาเฮาสามคนนี่ เกิดเป็นมือเป็นเว้นมีแต่กินแต่เล่นจนบ่มีหยังสิเหลือแล้วนี่เหลือแต่เฮือนอยู่จักมือใดเขาสิมายึด
การเพราะว่าเรื่องนี้ล่ะคุณพี่จึงนอนบ่หลับไข่คืนไข่คืน
ใจเย็นยายใจเย็นใจเย็น
ไม่เก่งสิคืนมันมาน้อง
ขึ้นแล้วตอนนี้นะ
ตีนกาบ่ท่านนี่คืนตีน
จังใดก็ตาม พัชรีอยากได้เงิน เฮ็ดจังใดก็ได้เอ้ยให้พัชรีได้ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวหา
ใส่เป็นตายแต่เงิน
นั่น
หาเป็นว่าเงินเนี่ยนะ
มันบ่ไปทาง
โอ้
มันกลับมาทาง
น้องผู้เดียวนึงก็จะเฮ็ดน้ำบ่ได้ติเนาะ
นางรีนางรีคนสวยของพี่
จ๋า
รู้บ่ว่าน้องรีน่ะเป็นน้องของไผ่คะ
เอากระน้องของเอื้อย สวย เย่เย่ของ
น้องของพี่สายสุนีสุดสวย สมองก็เป็นเลิศความสวยก็ลืนบ้านลืนเมี่ยงเขา
เบิดเท่านั้น
มองใดกะเมนเบิดทั้งขาว ทั้งสวย ทั้งมวยทั้งอึม
ยายพ่อ
เอาคือแบ่งบ่ทอกัน อันนี้คือเอามาหลายแท้นี่ อันผู้น้องหมู่คือบ่มีหยัง
เขาเอิ้นว่า คนเขาให้ผู้ดีก็มูก็ให้นุ่มหน่อยก็มูยังซี่ละ
บ่แม่นเอ้ย มันเกิดนาแรง
ตัดตัว
พอดีแล้วเนาะอีแม่เฮาเกิดหน้าฝน
ใหญ่สุหม่องก็ยังว่า
ก็เลยไข้แน่กว่า สมองเอียมี
จังใด
เอียเป็นคนสลาด อันนี้ไปทางนี้บ่ต้องมาฟังน้ำตู่ดอกคันอยากได้เงินน่ะตู่สิเว้ากันเอง
ไก่ฟังน้ำเนี่ย
อีจูรี่ไปไหน
อันอีน้อยๆอีน้อยๆมันสิความลับอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
โอ้โอ้อย่าหันเอียอย่าหันเอียเอียเท่าแล้วเอียสิวีน
อัน อันเบิดเทียนนี่อีจูเด้เด้สวยกว่าหมู่ อืมลองเอิ่นมัน
นม นมก็ใหญ่กูจูรี่ครอบครัวเฮาจะแม่นครอบครัวสระอีเนาะล่ะ
กระท่อมกระเทยมีผู้ชายเข้าไปบ่กระเทยเท่ากะคิดต่อ กระเทยน้อยก็อยากเห็น เขามาแม่อาย เขามาให้คอยได้อมเอ็น สิอมบ่ให้คนเห็นทั้งเอ็นน้อยและเอ็นใหญ่ อยากอายคนซ้อมใส่ของปลอมอันบักใหญ่ มัวเขาเลื่อมทิมไว้คอยเอามาใส่ก็ได้เลย เขามาแม่อายผู้ใดสนใจ กระเทยเอากลับชะนีบดีเลยเอากลับกระเทยได้หอดข้างหน้าข้างหลัง น้ำตาคนย่อยเห็นแต่บ่ อ้อยเนาะ <laughs>
เอาไปเลยหนึ่งพันไรจ้ะ
อหย่าง
ใหญ่ให้มื่นไล่แล้วอีหลา เพลงกันอย่างขึ้นมาดีแท้
เฮ็ดอีหยังอยู่ซัวสิออกมาได้
ฮะ
จุรี
หนู สุบรุจักตี
หนูไรใหญ่มึงได้หนูหนูหนูหันมาใหญ่มึงได้นี่
วิ
ขอขอโทษค่ะยายบรุจักบอกค่ะ
รู้จักยังคะ
จากอีหยัง
ผลงานเพลงนี่เขากำลังสีดัง
เขากำลังสีดัง
เขากำลังสี
แมน
ไผเป็นผู้แต่งคะไผเป็นผู้ร้อง
ดัง
หนูนี่แหละแต่งนะอีจูลี่นี่แหละแต่ง
โหก็เก่งเถอะ
แล้วอีจูลี่อัดแผ่นเองติคะ
ที่สุดในโลก
กลางกันแท้ติ
บ่ บ่เคยได้ยินติเพลงนี่น่ะนะ
กะบอละเนาะกะบอละเนาะ
เพลงหยังเองคะ
กระท่อมกระเทย
สิออกปีไรเย่สิฟ้าวไปจอง
ฮะ
เย่สิเขาไปฟ้าวไปเบิ่งใน YouTube เย่สิได้ไปไล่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 
โอ้ยพุละบอกพุละหลังโควิดซ่าพุละ
ว่ามันซาดหน้าสนอกว่า
โควิดซ่า
มาแล้วเดี๋ยว
เบิ่งสุดแล้วดูพนากินขาด
ย่ามได้พุละก็จะก็สิออก
จูรี่
ยับมาพี่ยับมาพี่
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทำนมมาตลาดไหนยายถามแน่
ฮะ
ตายเลยข่อย
มันเป็นอย่างของยายก็ของยาย
กูโซ่จักบาทก่อน
นั่น
อุ้ย
โอ้ยมาบอกแต่เลียใจแต่ผู้น้องมูบ่ได้น้ำมูเลยนี่เมีย
หนอโอ้ยาย
ใจเย็นๆยายพาไปหามาเสริม
ยายถามอันน้องถามแน่ยาย น้องถามเจ้าแน่
ถามแว่
จะไปนมเจ้าอีหยังเสริม
ต่อไปเลย
กับซิลิโคนตัวเนาะ
เสียใจเด้อของข่อยว่าแม่นซิลิโคน
อันไหนสั้น
ยังสั่น
ซิลิตม
โอ้
โอ้ย
เมื่อบอกเป็นไตชีเดียแต่ซีดีตุ่มมันนี่แม่
ปาดสะพอนพวกเขาขยับขยื่นไปใส่แล้วเนาะ
<laughs> แข็งที่สุดในโลกเด้
เบิดบ้านมีอีหลาผู้เดียวแม่นบ่หนู
เย่เย่
ว่าจังไหนน้องน้อง
จ้าจ้า
หนูมีแนวหนึ่งสีบอก
สิบอกว่าหยัง
ตอนนี้หนูได้อาชีพไม่เร็ว
อาอาชีพไม่
อาชีพหยังจูรี่ ผ้าใหญ่ไปน้ำผ้าใหญ่ไปน้ำ
เงินดีบักขนาด
เมียนมูพอดีเลยครอบครัวขาดเงินให้ใหญ่ไปน้ำ
สนใจแต่คนเนาะเนาะ
อย่าเฝ้าไปเสื้อเท่าไหร่
เหตุงานเป็นกา
เป็นนั่นอุ้ยสิเข้าได้บ่ล่ะเฮาอ่ะบ่มางานเป็นกาเนาะ
เป็นหยัง
อายุเจ้าเกินเย้ยอายุเจ้า
เอากายยังมือ
ลำบากตรากตรำ
เกินเขาไม่ได้ดอกงานน่ะนะ
แต่ความเสือเอียได้
แม่นใหญ่พอ
สนใจบ่
สนใจ
สนใจ
กะหยังสุวา
กาหยัง
กะหยัง
กะลี
โอ้ย
แต่ว่าก็เป็นตามีแห้งเนี่ยล่ะ
จูลี่
เย็นอันน้องได้อีกงานหนึ่งได้ยัย
งานหยังอีก
น้องเป็นนักข่าวตัว
ปาด
ตาสะอ่อน
ประกาศข่าวผัวกูล่ะ ซ่องคุณแหม่มีหอดโฆษณามาลงผู้ดี
ซ่องหยัง
ซ่องคอด
โอ้ยโอ้ย
เจ้าอยากเบิ่งบ่ว่าข่อยประประกาศข่าวจังใด
ว่า
เอาเบาให้ยายเบิ่งแน่ยายอยากเบิ่งเขาจะเป็น
ว่าจังใดอุ้ยคือสิมาเก่งแท้
เนาะ
บุญแท้
นั่งก้อนสนะ
มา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 
นางเอานางนางน้ำกันก็ได้ดอกเย่ไปนางผุนผู้หน่อยๆ
เบิ่งเด้อน้อง
เบิ่งเบิ่ง
ข่อยผู้ใหญ่
น้องสิประกาศข่าวให้เบิ่งเด้อบัดเนี่ย
ยายสินั่งนี่ดอก ประกาศประกาศจูลี่ยายถามฟัง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พบกับดิฉันนางสาวจูรี่ ถ้วยค่ะวันนี้จะมาประกาศข่าว ข่าวต่างประเทศนะคะ เชิญรับฟังได้แล้วค่ะ Hello ladies and gentlemen people เงินหาพันกับบริษัทแตก โควิด สิบเก้า
มันแม่นบ่ล่ะ
กูสูบ่หามกูติสู
โอ้ย
กูว่าหามแต่ว่ากูย่าน
บอกไปที่แนว
กูแลนหนีคันมึงว่าบ่ได้หาพันกูสิแลนหนีกูย่าน
บ่หามแล้วข่อยได้อยู่อ่ะ
กูหลังเงิดหลาย ยาย
เออ
น้องเบ้าหยอกจะซื้อดอกน้องบ่มีงานเฮ็ดดอก
จูรี่
จ้า
เบิ่งน้องเฮาแน่น่ะนะอีนมน้อยน่ะ
โอ้ยจะแม่นต่อจำ
ขอเงินเสมอเสมอ อย่ามีแรงสิปรึกษากันเหตุแบบนี้ครอบครัวเฮาต้องตายแรงตายแท้ๆก่อนกาแท้ๆจูรี่
ของ
เย่ได้ละฉลาดก็มู
ยาย มื้อนี้น้องกับมีแนวมาขอคือกัน
ขอหยัง
ขออย่าง
โอ้ย
ขอจากยี่สิบบาทเนี่ย
โอ้ยแล้วพัชรีขอจากบาทกับพ่อเด่น
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่